หนาวแต่หนาวว่าเอ็มเหรอได้
โอ้โหสุดยอดเลย หนาวขนาดอะ
เออสไปเดอร์แมนครับ
ถ้าอยากใครถ้าปวดเนื้อปวดตัวปวดเลยนะครับอันนี้ผมก็
เดี๋ยวผมจะไปผ่าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปบ้านผมจะไปผ่าผ่า ไปกีบไปกีบเอาไว้ต้ม
เมนูอย่างง่ายในวันนี้เกิดจากการแปรรูปลาบดิบในมื้อเมื่อวาน หื้อกลายเป็นลาบคั่วในมื้อเช้านี้ บรรยากาศยังคงตลบอบอวลด้วยหมอกแห่งความหนาว ยังบ่มีวี่แววว่าจะหมดไป วันนี้เราจะเดินทางเข้าไปหาลุงกลางป่า เพราะว่าบ่ได้เข้าไปหาแกเมินแล้ว และผมก็ยังบ่ลืมที่จะซื้อแคบหมูไปฝากหมาที่อยู่ในป่า
แค่หมูมีแล้วกะ
ไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ
ไปไหนลุงหาย โหมดีมไปไหน
พี่นก สวัสดีครับ
<laughs> หนาวแต่หนาวว่าเอ็มเหรอได้
โอ้โหสุดยอดเลย หนาวขนาดอะ
เออ
อันนี้มันอันนี้อะไร
ยิด เอาแคบไก่มา
อ๋อ ก็ว่าอย่าไปลุงผาไม่ไปพ่อหัวสวนกันปะ
เออเป็นยังไปพวกอะ ไปห้านกับเจ้ามีอย่างอย่าง
เมียง
มีอย่างก็ไปพวกอะเรียกไปตัวกันปะ
ไป
ไปเลยลุงหายนำไปเลย
ไป พูดได้เด็ดเลย ไม่เห็น
เดี๋ยวร่างกายอยู่ดีๆกัน
พูดเด็ด
อืม
พูดนะ
ครับ
พูดเด็ด แล้ว เปิดได้กี่แคบ
เอาลุงหายไว้ตัว มันบาดใจอย่างอะ แค่หมูมันหมด เปลี่ยนแคบไก่การเอาตุงปุกเป็น้ว่า
โอ เยอะเลย
สองสิบบาทกันวะ
โอ้นี่นะ
<laughs> แปดสิบ้
โอ
เขาเรียกว่าห้าบาท
เออ อันนี้ก็แป้งก็ได้เดี๋ยวนะ
นะ เอาไว้ที่ลุงหายให้ละ
ครับ
คนห้องหมาห้องอากาศที่ใดมาล่ะ เอาแค่หมูมันหมดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่พุทธาเด้อ
ไปปุ้นกะอ๋อครับครับได้ได้
ครับ ที่ประแดดว่าที่ไม่หัวเองอ่ะ
ครับ ลำก่อนฮะ กี่ของแป้งนะฮิงนะดอก มันแตงนี่จริงกันแล้วนี่ อาศัยหิงแดดอย่างเดียวเนาะเดียวนี้เนาะ
นี่ใครเดินแดดอ่ะ
เออ <laughs> เออ
วันนี้มาเด็ดให้พ่อเลย
หนาว
พ่อโน่
หนาวเมินแล้วก็หนาวนักแต่ปีนี้ได้
ฮะ
ปีนี้หนาวเมินแล้วก็หนาวนักแต่เอ๊ะเอา
เออ พวกเรามันเรียนอะไร นะปีนามันอ่ะอย่าหายนะ
เดี๋ยววันนี้วันที่อย่างสิบเอ็ดอีกเหรอ อายุจะเข้าอีกเหรอสิบเอ็ดถึงสิบสามอ่ะ
โอ้
ได้ยินข่าวว่าอันนะ
เออ เอ๊ะพายุนี่เลยฮะ
เออ <laughs> น่ามันเลยมันเลยอันมาหายหนาวซะเถอะ
เออ
ก็เดี๋ยวก่อนกำลังจะหายจะหายพายุเข้าผมเลยอ่ะ ไม่เอาไปได้โอ้เสียงกาห้อง
มัน
ไม่เอาหาไปได้
ดีละ ลุงเยี่ยมผมพูดมาเดี๋ยวหรอ
ลุงเงียมก็มากะ
มากะลุงเยี่ยมพาไป
มาอย่างมาพาไม้แล้วกันนะอ๋อนั่นของลุงเงียมเอ้
เออ
เออเขาถ่ายกันมีกู่อ่ะมันโจรมาอยู่ในให้ตัวอ่ะ
เหมือนได้ยัง ลุงเยี่ยม ฮะ
มันโจรมาอยู่ในให้ตัวเอ๊ะ
มันมันมันไก่ไม่รัก
อ๋อมันเฝ้าไก่มันเนาะ
ไก่มันแบบมีหลายตัวกะฮะ
อ๋อเลี้ยงไก่กะ
ครับ แต่ก่อนนี้มัน
เออมันมันรู้สึกว่ามันยังเล่าละกันนะ เงียบ
มันเมื่อกี้ละ
มากินแล้วเนาะ
มันแกไปกี่เกินอ่ะ
เออแต่ก่อนกินนักแต่กะ
เราจะไปเยอะ
กินจะมาหูกินจะมาหูฟ้าเนอะแต่ก่อนนะ
เออกินตั้งหมดอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมันเลิกกันละ
อ่า
ดีละมันเลิกแล้วก็ดีละ
นั่นละ
ก็ปอปากพื้อพื้อแล้วมันไม่ได้กันไง
เออแต่ก่อนนะเออ
เออ เจ้าภาพมันกะ
<laughs> ขี่รถเป็นประชงประเซงเราแต่ก่อนอะลุงเงียม
โอ้ ยา
ไหนต้นหยัง
เนี่ยก็เกวา
อ๋อ อ๋อนี่เป็นกวาวกวาวป้าเนาะ
กะป่า
ต้นทองกวาวนะกันเนาะ
เออนั่นน่ะเราส่งเกาละ
เป็นยากะ
ยา
เพิ่นใจอย่างน่ะ
ก็คือว่าอย่างนี้ฮะ แก้เจ็บหลังเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บเนี่ยเจ็บตัว
อ๋อคือจะแก้ปวดเมื่อยเนาะ
เออแก้ปวดเมื่อยแล้วก็ ใบมันเนี่ย ถ้าทหาร ทหารเนี่ยมันจะเอา ดอกมัน
ททหารนี่กะ
ครับ
อ๋อแล้วจะได้เอาดอก
เขาจะเอาดอกมันดอกมันแดงๆอ่ะ
อ่า
โรคกินหมดหรอ
อ่า
อ่ะโรคกินเนี่ย แล้วเราเอา เอา ดอกข้าวเหมามันมันทำยาก
อ่า อ่า
เอาใบมัน กับกิ่งมัน
อ่า
ถักก็ต้มก้มก้ม
อ่า
ต้มน้ำจะแดง
ต้ม อ๋ออันกะ
ครับ
แดงยังอัน
แดงเจ้ากว่าเรื่องอะไรจะตัดให้ลงเราให้ไปต้มไปกินดู
กินได้เนาะบ่ได้เนาะ
อ๋อเราไปว่าไปเรื่อย <laughs> ยาไปใส่จะได้
<laughs> ลุง
อันนี้ใบมันนี่นะ
อ่า
มันแก่เกินมันแบบนี้ ถ้ามันเหมือน
แก่ลงไปแล้วเนาะ
มีอย่างเขาก็เอากระใบก็ได้ แต่มันได้กิ่งมันดีที่สุดอะ
อ๋อ กิ่งมันเนาะกิ่งน้อยมันแล้วเนาะ
ครับ
เอาเอาไปเยอะได
กิ่งมันดีที่สุด เขาก็ปอกปอกปอก
เอาเปลือกออกก่อน
เอาหมดละ
อ๋อเปลือกก็เอา
เปียกมันก็ได้ใบมันก็ได้ต้ม
อ่า
แล้วก็บางคนทหารนี่ไปจะเก็บเอาใบไอ้เนี่ยดอกมัน ใส่ไอ้ เนี่ย เต้น
อ่าเต้น
ตัก
อ๋อ
ชงกิน
อ๋ออันแกดอกกวาวนี่นะ
ครับผม
อ๋อดอกทองกวาวไว้เนาะ
เออเนี่ย
เออแล้วสมมติว่าแกเจ็บหลังเจ็บเอวนี่ก็เอากิ่งมันกิ่งที่ลุงไผ่ว่านะแล้วเดี๋ยวเอาไปต้มไว้ยังไง
กิ่งมัน ครับ ต้มมันก็มากินนะกะ
เอาไปต้มบ่ได้ก็มันนะอย่า
ครับผม
อ๋อ
นี่
เอาไปต้มเรียบร้อยก็เขากินน้ำมันนะเนาะ
ครับผมเดี๋ยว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  เสร็จไม่ได้แหละเนี่ย
ลุงลุงหายกินอยู่กันทั้งวันอ่ะ
กินกะเอาตัวปุ๊บ
<laughs> ปากเบิร์นเพลือ
ตัวนี้เลย ถ้าเป็นคนไทยอ่ะ เอาไงแหละ
นี่นู้เนี่ย อ๋อได้น้องเขานี่ นะ เนี่ยเนี่ยคนตัวสูงได้เปรียบนะเนี่ยโอ้โหมดส้มลุงหาย
ฮะ
มีแกมดส้มเนี่ย
เออมันส้มนี่แน่นอนละ
เนี่ยอ่ะ อ่ะ
วัดท่อ โอ้ พี่หันห่าง <laughs> เต้งแล้วนะ
เออเต้งแล้วเออแม่นะบางคนเขาก็ได้แล้วเนอะ
หัน
แมงมันก็เต้งแล้วนะแต่ว่า เฮา
หันลูกน้องก่อนว่า
ปีนี้บ่ได้ไปขุด
กะบ่หันเลยที่ที่ไม่มาเดี๋ยวเนี่ย
บ่ได้ไปพอเพิ่นขุด ฮะ
บ่ได้บ่ได้ปะนะ
ไอ้ยังแมงมันอ่ะ
ครับ
เหมือนกันนะกะ ปีนี้บ่ได้ไปอย่างนั้น
นี่ภาษาหังอ่ะ
ทีมงานเลยบ่ได้ไปขุดแมงมันเลยปีเนี้ย หุ้ยไปขุดที่ไหน
ไอ้นี่เหรอ
แต่มันก็ยังอุกอยู่เนอะ
เออมันบ่เต้งได้เจ้า
อ่า
บอกเป็นไข่ป่าแล้วก็เลยเนี่ย
อืมเต้งก็มีแต่ยังมันแต่ละ
เออมันตำลักมันต้องปุ่นเดือนมีนาปุ่น
เมาแกเนี่ยที่ผมดึงไว้เนี่ย
เออหมอครับ
อ๋อ
เอากิ่งมาเดี๋ยว อีเน็ตกว่าใบ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ได้ดอกแล้วหรอ
อืมก็ว่า
ดอกนี้นกเลยเพราะนั้นมัน สุดยอดละ
กูเตือมัน ช่วงปีใหม่เมืองเหมือนจะกะ
ครับแม่ว่าฮะ
เนาะดอกกวาวอะเนาะ
เออ
ภาษาอีสานห้องหยัง ดอกจานกะ ไม่หรอ
ฮะ
ภาษาอีสานห้องดอกจานนี่มันจะกะไม่หรอ
ก็ว่า
ทองกวาวเนี่ย <laughs> โอ้โหมนุษย์ค้างคาว <laughs> สไปเดอร์แมนครับ เอาจนกิ่งนี่เลยเนาะ
ครับ
ผมก็กำลังหู้นะครับคุณผู้ชมว่าต้นไม้ต้นนี้นี่สามารถเป็นสมุนไพรได้นะครับ แก้ปวดเมื่อยเจ็บหลังเจ็บเอวเดี๋ยวรอลุงไผ่ตัดลงมาก่อน เดี๋ยวจะให้ดูผมกำโอ้โหอันนี้เกือบเจ็ดสิบแล้วนะครับอายุอ่ะ ขึ้นต้นไม้ยังคล่องแคล่วครับ นี่ครับการ
ต้อง ของเป็นของมาเอา
การตัดสมุนไพรของลุงนะครับ อ่าก็แกก็จะบอกกล่าวเจ้าตี้ก่อน
ช่วยที่ตัวผมก็
บอกโดยแบบมีพิธีรีตองนะครับ บอกไว้ตัวนะว่า
เนี่ยหัว
ขอเจ้าตี้เจ้าแตงขอสมุนไพรขอยาห้องเนอ เอาไปรักษาตัวเก่าจะว่า มันแทรกซึมอยู่ในจิตวิญญาณของคนชนบทนะครับ เวลาใช้ชีวิตอยู่กับป่า หรือว่าใช้ขอประโยชน์จากป่าเนี่ยเพื่อนจะมีความเคารพนะครับ คือเอาด้วยความเคารพ บ่เหมือนกับการเอาด้วยการทำลายนะครับคุณผู้ชม เก่งขนาดแล้วอายุบ่เจ็ดสิบละคือจะเจ็ดสิบนี่แหละ ติดนี่แกเนี่ย เดี๋ยวผมหลักนะพี่
น้องเล็กเอา
เดี๋ยวก่อนกำลังหลักอยู่
โอ้ ดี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 เรียก
เดี๋ยวช่วยหลักนี่ อ้าว เรียบร้อย
ที่ตั้งกินเออเนี่ย
<laughs> ลุงหายเอาไปตากแห้งไว้กะ
ครับเอาต้องตัดเลย
เข้าลุงหายโมส้มเนอะ โอ้โห
ต้องตัดเลย
กองทัพมดครับ อ๋อเอาเป็นกิ่งนี่เลยเนาะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวจะลองไปค้นคว้าศึกษาพวกกัน ตู้ตู้เฮาเนี่ย
เออ
ตู้ซิดน่ะ
เออ
เพื่อจื่ออย่างตู้เอกอีกเหรอ
ตัวเอก
อ๋อ กิ่งน้อยๆบ่เอาเนาะ
ได้หมดอ่ะ
ได้หมดกะ
เออ แต่เขาได้ใหญ่นี่เขาเอาเอาหน่อยอ่ะ
อันอันใหญ่เนี่ยมันจะมีอันตัวยานักเหลือเนาะ
เออดูยานักเหรอ
อ๋อ
แต่คือ ต้ม
โคกานี่ก็กุ้มจนเมินเลยเนี่ย
โอ้
<laughs> ลุงหายต้องรออันมันแห้งก่อนก่อนหรือว่าลุงหายต้มดิบๆอีเลย
นิดเดียวอ่ะ
ดิบอีเลยเหรอ
ครับ
อันแห้งก็มันเป็นยังเนาะ
ไปยัง
อืม
เนี่ย ได้หมดเลยเขาได้อันใหม่อันใหญ่อ่ะ เล่นเบาอร่อยละ ใบมันก็ได้ ดอกมันก็เน็ต
อืม
เดี๋ยวจะตัดให้ โอ้ระยะสิบได้จัดแล้ว จำไปต้ม
เลือกเอาก็ได้เหรอ
ฮะ
เลือกกงก็ได้เลย อ๋อสมุนไพรที่เราคาดไม่ถึงครับ บ้านเฮาหันมีในวัดท่านต้นนะ แต่ว่าผมไปยุ่งเพื่อน ในการเอานี่ก็เอาเฉพาะกิ่งมันนะครับคุณผู้ชมต้นมันก็อยู่อย่างเก่าเนาะต้นมันใหญ่มากเลย อยู่ในบนไม่ใช่ต้นหนอกนี่นะต้นในบนนะครับ ต้นหนอกนี่ต้นหยำหูโอ้อันนี้ต้นอย่างนี้พอยัง
ต้นนั้น
อ๋อตัดสั้นๆมาอันนี้กะ
ครับ
เออเขาถ่าเนอะ บุรีตก เดี๋ยวผมจะไปผ่าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปบ้านผมจะไปผ่าผ่า ไปกีบไปกีบเอาไว้ต้ม จะลูกมาเจ้ามาปากบืนเพื่อลืมเอานะ
โอ้ยเยอะแท้
<laughs> กินกี่เตื้อล่ะ <laughs> นับไม่ถ้วนเนาะ
โอ้จะ ต้องนั่นนั่น รถไปต้นอ่ะ
อ่า นี่นะครับมันได้ยินเสียงรถไฟนะ เจอกันข้างนอกมั้งกัน
ไหนรถมา
มันลังรถเครื่องเตือกมันเห็นกัน เหลือลงหายคมมันนะลูซี่ด้วยกะ
อืมมันสิ
โอ้ยมาคมเจ้าว่ามันเหลือวะ ฮะ
ฮะ
อย่ามาคมเจ้าว่า
นี่มันแจ้งหมดแล้วหรอ
อ๋อ
แต่ผมไม่ดูไม่ดูอ่ะ
รสชาติเป็นไงพ่อง
ก็ มองมองอะไรจีมั้ง
ฟาดก่อน
เอาจ้ะ
อันใหม่เพื่อแกตัวเก้าจูบเลยจะให้มันจูบต่อ
แล้วต้มน้ำสีแดงแดง ฝันนิดหน่อย
<laughs> ฟาดลิ้นฟาดลิ้น
เออ
แต่บักคัน
ที่คันเยอะมากเลย
<laughs> จืดๆเนาะมันมีรสชาติอย่างนู้นเนาะ
มันมีรสชาติเหรอ
แต่มันรู้สึกฝาดๆหน่อยๆมันมีย่างเหมือนกันนั่นน่ะ
นี่ล่ะ
อืม
นี่ถ้าหารหารนี่มีแหละ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวผมจะเอาไปอัน ผ่าเป็นกีบเป็นกีบนะครับคุณผู้ชมผ่าเรียบร้อยแล้วเราจะเอาอัน อันนี้
เอา
เอาล้างล้างล้างเนาะ
เรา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 ออก
ตากแดด
เปียกมันมันจะมีคุณค่าหมดอ่ะ
เปลือกเปลือกนี่ก็ใช้ได้เนาะ
ครับอันนี้เปียเอานี่ปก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 
อ่า
เช็ดกับผ้า
เปลือกนี่มันต้องเอาออกอย่ะ
ฮะ
เปลือกมันต้องเอาออกอย่ะ
ออกอ่ะเนี่ยเอาเปียกในบอกออก
เอาเปลือกในมาเอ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 ากากมันได้เนาะ
ปอกเอาออก ครับผมเอานี่ออกก่อน
กาบกาบแข็งกาบแห้งๆมันได้เนาะ
ครับ
อ๋อ
เอาไก่แห้งออกปกปกปก
อ่าอ่าอ่า
ผ้าผ้า ส้ม
ต้มกินแก้เจ็บเอว
ครับเจ็บก็แก้หมดหลายอย่างอ่ะ
อ๋อ เย่
เจอก็ใช้ใช้เจ็บเอวเนาะ ปวดแข้งปวดขาปวดตีนปวดมือ
อ๋อ อ่า
เป็นอะไรอย่างเนี้ย
อืม
จะดีอ่ะ
นี่นะครับสมุนไพรคนป่าครับคุณผู้ชม ภาคกลางน่าจะฮ้องว่าต้นทองกวาวนะครับ แล้วก็ภาคเหนือพ้นฮ้อง ดอกกวาวหรือว่าต้นกวาวเนาะต้นกวาว
กว้าว เออ
ลุงผายบอกว่าใจได้ตึงดอกตึงใบนะครับ
ดอกลงใบ
แต่ถ้าได้กิ่งอีกก็จะดีครับผม
อันนี้แค่เน็ตเน็ตเดี๋ยวใบก่อนดอกเกิน
อ๋อสรรพคุณทางยามันเยอะ
พอไปกินเนื้อมันหรอ
มันเนื้อมันเนาะ แต่บ้านเฮานี่ยังแควนหน่อยมันอันหาง่ายเนาะ
ครับ เนี่ยยาสมุนไพรอ่ะเอาอู้ถึงอ่ะไม่ได้เสือ
คือ อืม
ถ้าเขาเข้าใจ
เข้าใจใจมันเนาะ
รู้จักมันเป็นยาหมด
อืม
ก็พูดถึง ประเทศนอกเนี่ยเปิดมาเอาของคนไทย
ครับเราไปสกัดมาขายให้เขา
เออ ครับผม อ๋อเขาไปรับ
<laughs> อ่า
เราขายเขาหน่อย
เออ ซื้อเออเอาของเขาไปสกัดแล้วปิ๊กมาขายให้เขาเขาก็ไปซื้อเพิ่นกินก็
เออพี่มาขายเขา ชื่อของเปิ้นแป๊กนะ
<laughs> แปลงเหรอ
<laughs> แล้วก็ไปเจอว่าถูก
แม่มได้แค่ตึกแล้วเครื่องอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อ ลบก่อน
วัดอาจารย์นะ
ครับไปไหนกัน
นี่เราก็กระจอกอ่ะเนี่ย
ลูกขาย
ครับ
ฟักโมนอ่ะขายก็
อยากขายอ่ะ
ว่าจะซื้อกิโลห้าบาท
เออเอาเลยไปเลยเอาไปหมดแล้ว
อ่าได้ขายมาแล้วฮะ
เนี่ยไปใส่เลย ไปหมดแล้ว
อ่าลูกลูกหาได้ขายแบบพวกมนแล้วครับ เหลือหันจะนักมันจะแก
โอ้
สองสามร้อยโลป่ะกะ
ก็ว่ามันนักไอ้เนี่ยแกหนึ่งมี
เนาะ นาโอ้นักอะ บางแกนใหญ่ก็ไปสิบโลเป็นเป็ดเจ็ดแปดโลป่ะกะเออ
เออไปสิบโลอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกครับว่านี่คือต้นทองกวาวหรือว่าภาคเหนือฮ้องว่าต้นกวาวนะครับลุงผายบอกว่ากิ่งก้านใบดอกสามารถเอาไปต้มเพื่อเป็นสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยได้นะครับแกใจมาเมินละแต่แรกผมยังไม่มั่นใจนะครับ <laughs> แต่แกบอกว่าแกกินมาโดยตลอดนะครับผม
ครับ ถ้า ท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากไอ้ถ้าปวดเนื้อปวดตัวปวดเลยนะครับอันนี้ผมก็ เราไปต้มอย่างครับ
ไปต้มเนาะ
ครับผมดีนะครับเชื่อผมเถอะ
อืม
ปะตาย <laughs> เพราะผมกินมาเยอะแล้วครับเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ก็ผมอายุผมป่านนี้แหละผมยังขึ้นตัวสบายหลับไปสบายการงานได้สบาย
เนาะ อืม
เพราะว่าเขากินสมุนไพรแล้วครับ
ครับดีกว่าไปกินยาเคมีเนาะ
เออเขาไปกินยาเออที่เขาซื้อมันมามันยังมี สารสเตียรอยสเตียรอยด์อันนี้มันเหมือนมี
อืมแม่นละ
ปิดต้นไม้หรอ
เป็นต้นไม้ไปได้เนาะ
ครับ มันเหมือนมีพิษ
ต้มออกมาน้ำมันจะแดงกี่
ครับผม
ต้มเมินก่อน
เอาเอามันเหมือนหน่อยนะกะ
อ๋อ
ตัวมันออกยกแรกนี่มันอะไร
อ่า
ยกสองก็
น้ำแดงขนาดเนาะ
เออถอดถอดเรือบึ้ดเอาเรือมาต้มเลยก็ใช่
นี่จะลองพอ
เอาอีกอัน
ครับ
มาต้มแล้วคือพอเถียวพอเถียวพอ
อ่าเฮาอันไปกินนี่เออต้มมีหม้อเขาจะเป็นย่างก่อน
มาเป็นครับ
หม้อต้มอ่ะมันเป็นยัง
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะออกไปแล้วลุงไผ่
ครับผม
เดี๋ยวลุงไผ่แยกแกนเถอะผมจะลองไปต้มสมุนไพรพอนี่นะครับยาสมุนไพรครับผมต้นไม้กินได้ครับ
นะครับ เออแค่กิน
ต้น
เจ็บหลังเจ็บเอว
ต้นไม้รักษาโรคครับโอเคไปก่อนนะลุงไผ่
ครับผม
ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
นี่โปรเถียวพอเด้อ
ฮะ
สุดยอดเลย
<laughs> ทั้งกลางมันแกนมันจะเป็นสีแดงๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปต้มกันดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร อันนี้ตังกลางนะครับคุณผู้ชมมันจะมียางสีแดงๆออกมาเหมือนเลือดนะครับเนาะผ้าเป็นกีบเป็นกีบนี่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะครับ ล้างแล้วก็ไปตากแห้งไว้หรือว่าผมจะแบ่งบางส่วนลองต้มสดๆดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะอันนี้เป็นส่วนที่เอาไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปตากแห้งไว้นะครับแล้วก็ผมแบ่งไว้บางส่วนอันนี้จะลองต้มแบบสดๆดูนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูเนาะว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรครับ โอ้ น้ำออกสีแดงๆเลยครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าเราใส่ไม้นักกว่านี้เนี่ย มันถ้าจะแดงเว้ยเหรอนี่ครับ แล้วก็ อ่า ถ้าเราต้มเมินๆนะครับ ต้มในระยะเวลาเมินๆเนี่ย มันจะแดงเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าตอนนี้แค่เราต้มไปแค่ประมาณสักสิบนาทีเนี่ย มันออกสีชมพูแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เทให้ดูก่อนน้อยๆนะครับ มันออกสีแดงๆชมพูแล้วนะครับ คุณผู้ชม เอาละพอสังเขป พอประมาณนะครับ ปิดไฟก่อน ถ้าใช้สมุนไพรเยอะๆกว่านี้นะครับ แล้วก็ ใส่เพิ่นเขาว่าอย่างก็ไอ้นั่นอะใส่ไม้เนี่ยไม้ทองกวาวเนี่ยไปเยอะๆเนาะกวาวนี่นะ อาจจะแดงกว่านี้มากเลยนะครับ อันนี้แค่สิบกว่านาทีนี่ยังแดงขนาดนี้ความจริงต้มสมุนไพรมันต้องเคี่ยวไปเมินๆมันจะได้ตัวยาออกมานะครับ แต่นี่เทให้ดู นี่โอ้โห แดงขนาดเลยครับ ปัญหาคือมันจะกินได้ก่อเพราะว่ามันฮ้อนนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับคุณผู้ชมครั้งแรกในชีวิตนะครับ จะยังจะอยู่หรือว่าจะยังหมูเนอะ แต่ลุงหายก็ยืนยันว่าแกกินหลายรอบแล้วนะครับ อืม ผิดคาดครับ หอม อ่ามันหอมละมุนกว่าไอ้อย่างก็ ฝางอะสมมุติเรากินฝางนี่มันจะหอมโดดเลยเนาะ แกนฝางนะมันจะหอมๆแล้วก็ออกแดงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้หรือว่าเราบ่ได้บ่ได้ตากแห้งตัวมันเลยกินออกประมาณ มันออกจากละมุนละมุนหน่อยนะครับ เหมือนข้าวต้มอะไรอย่างอะ ละมุนละมุนแล้วมันจะในน้ำนี่จะมีความหนืดนะครับ ปกติน้ำธรรมดานี่มันจะเหลวมากเนาะแต่พอต้มไปแล้วเจอตัวยาเจอยางของไม้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มันจะ หนืดๆอ่ะมันมีมันมีความหนืดของน้ำอะครับ หอมครับ อืมหอมครับหอมหอม แล้วก็ละมุนรสชาติก็จืดๆนะครับบ่ได้ ฝาดฝาดหน่อยครับฝาดปากหน่อยแต่ว่ามันมีมันมีเค็มมันมีเปรี้ยวมันมีขมอะไรสักอย่างอะ จืดๆเหมือนน้ำเนี่ยแต่ว่า มันจะมีความฝาดนิดๆอ่าแล้วก็มีความ เปิ้นฮ้องว่าความตึงของผิวน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะเหมือนเฮาครับว่า มันจะบ่เหลวอะมันจะมีความข้นขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ฝาดฝาดลิ้นนิดหน่อยครับ โอ้หอมจริงๆหอมจริงๆ สรรพคุณก็อย่างที่บอกนะครับลุงไผ่บอกว่าแก้มันแก้ปวดเมื่อย แต่ถ้าเราไปศึกษาดูในตำราหรือว่าดูในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันจะเป็นบำรุงธาตุนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดอกกับรากนะครับ อ่าไอตัว แก่นมันเองเนี่ยเปิ้นใช้ยางมันทาบริเวณที่ปวดฟันนี่ก็สามารถทำให้บรรเทาอาการปวดฟันได้นะครับผู้ชมผม โอ้ผมไปศึกษาดูไปค้นคว้าดูเนี่ยมันแก้หลายโรคมากครับมันจะแก้เปิ้นเพราะว่าบรรเทาเนาะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไปใช้ดอก อ่า ชาที่ชงจากดอกต้นทองกวาวอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ แต่อันนี้เขาเอาแก่น เอาแก่นมันมาต้มเนาะ เพราะว่าบางทีในภาคภูมิภาคอื่นที่มันมีน้อยน่ะ ถ้าจะไปเอาแก่นมันมาใจน่ะ ก็คงคิดว่าแบบเพียงพอเนาะ ส่วนใหญ่เพื่อจะเลยใจเป็นดอกเป็นอย่างมันนะครับ แต่ตามชนบทอย่างภาคเหนืออย่างเนี้ย ในป่ามันมีเยอะแยะครับ เขาตัดเอามาแค่กิ่งสองกิ่งก็มาทำให้มัน อ่า เกิดความสูญพันธุ์หรือว่าอันตรายอย่างต่อพันธุ์พืชนี้ได้นะครับผม โอเคผ่านครับ อันนี้ผ่าน แต่มันฝาดน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเอาต้นกิ่งที่มันยังดิบอยู่เนี่ยมาต้มเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะฝาดหน่อย ถ้าเราเอาไปตากแห้งแบบว่า แล้วก็เอามัดเนาะ ทำเป็น เป็นมัด เป็นมัด แล้วก็เอาตอกไม้ไผ่นะครับ มามัดมัด เป็นอัน เป็นอัน เป็นอันไว้อะ น่าจะมาบ่ฝาดขนาดนี้นะครับ อ่า หอม เนี่ยกลิ่นสมุนไพรมันชื่นใจลูก เอาละครับ ประมาณนี้นะครับผม มายืดยาวกันมาพอสมควรเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปทำภารกิจอะไรอย่างกันต่อนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมกำลังมี อ่า อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ อ่า ช่องนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าขอปรึกษาทีมงานก่อนว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปทางทิศทางไหน เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ถ้าอู้ไปก่อนเดี๋ยวมันอาจจะบ่ตรงกันที่ปรึกษากันไว้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ